คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติบอกอ่านใจนายกตู่ อาจจะใช้ยุทธวิธีโจโฉแน่นอน ในการชิงยุบสภาก่อน 24 ธันวาคมเพื่อเปิดโอกาสให้สสย้ายพรรค ดูมุมมองทางการเมืองอื่นๆกันต่อนะครับติดตามขุนศึกทางการเมืองอีกท่านหนึ่ง ที่ภาคใต้ วันนี้ย้ายพรรคเรียบร้อยแล้วแต่มุมมองทางการเมือง ยังมีความแหลมคมอยู่คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัตินะครับ บอกอ่านใจนายกตู่อาจจะใช้ยุทธวิธีโจโฉแน่นอนในการชิงยุบสภาก่อน 24 ธันวาคมเพื่อเปิดโอกาสให้สสย้ายพรรคแต่ผลดีผลเสียที่เกิดกับฝ่ายผู้มีอำนาจในเวลานี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนเดี๋ยวลองฟังคุณนิพิฏฐ์วิเคราะห์ผ่าน Facebook โพสต์วันนี้ครับ 13 ตุลาคมเช่นเดียวกันครับนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย พรรคเดียวคุณสนธิรัตน์ นะครับ พรรคเดียวคุณอุตตมะและก็ชูสมคิดเป็นนายกนะครับ นายคนนี้นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติวันนี้วิเคราะห์นะฮะได้โพสต์เขียนผ่าน Facebook เรื่องของยุทธวิธีโจโฉผู้ไม่ยอมให้โลกทรยศ วิเคราะห์ว่าพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะยุบสภาก่อน 24 ธันวาคมนี้ โดยมีรายละเอียดการวิเคราะห์ดังต่อไปนี้ วันที่ 24 ธันวาคม 2565 คือ 90 วันก่อนครบวาระสภา ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่สสจะย้ายพรรคและไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคใหม่ ได้ภายใน 90 วัน ไม่งั้นก็สมัครสสไม่ได้ ผมคิดว่าพรรคที่เขาแอบเลี้ยงสสไว้ในพรรคอื่นเนี่ยเขาก็จะให้สสลาออกก่อน 24 ธันวาคม 2565 มุมคุณนิพิฏฐ์เนี่ยก็มองว่ามีการแอบเลี้ยงสสไว้ที่พรรคอื่นเหมือนกันนะครับแล้วรอบหน้าอาจจะเขาเรียกลอกคราบ นะครับก็ต้องย้ายออกกันก่อน 24 ธันวาคมไม่งั้นเสียเงินฟรีนะครับอีกทั้งหลัง 24 ธันวาคมสภาผู้แทนราษฎรจะเปิดประชุมหรือเสนอกฎหมายอะไรไม่ได้แล้ว คว่ำแน่ 100% สภาหลัง 24 ธันวาคมจึงไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ผมว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยคงไม่ยอมให้สสทยอยออกทีละคน2คนเมื่อสภาก็ทำงานไม่ได้ ผลิตกฎหมายก็ไม่ได้การนั่งมองสสหนีตายทยอยลาออกมันวังเวงและเจ็บปวดกับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่เคยมีอำนาจคับฟ้า ผมว่าคนอย่างพลเอกประยุทธ์จะใช้ยุทธวิธีแบบโจโฉครับที่ไม่ยอมให้โลกทรยศด้วยการยุบสภาก่อน 24 ธันวาคม 2565 คือนำหน้าที่ประชาชนอย่างนี้มีศักดิ์ศรีมากกว่าที่จะเหลือตัวคนเดียว นะครับมีศักดิ์ศรีมากกว่าที่จะเหลือตัวคนเดียว นะครับ แหมน่าสนใจนะฮะจริงๆคุณนิพิฏฐ์เนี่ยได้พูดหลายเรื่องนะครับแล้วตัวแกเองเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นเป็นเจ้าพ่อทางการเมืองหมายความว่าแหมก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งแหละครับถึงแม้จะแพ้การลงพื้นที่ในนามประชาธิปัตย์รอบที่แล้วนะครับแต่ทีนี้ก็เคยได้ไปเปิดตัวนะครับสสที่พัทลุงมาแล้วนะครับกับ นะ พรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยนะครับเปิดตัวผู้สมัครชิงพัทลุงนี้คุณนิพิฏฐ์เขาบอกว่า พรรคเขาเนี่ยขอเป็นความหวังใหม่แทนที่ประชาธิปัตย์เลยนะ แล้วจะประกาศกวาดล้างยาเสพติดด้วย นะครับก็พูดเมื่อวานเนี่ยนะฮะในการเปิดตัว นะ3ท่าน นะครับคุณนิพิฏฐ์เนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับ ถึงบอกว่ามุมมองของแกเนี่ยทางการเมืองต้องรับฟังไว้บ้าง นะครับเพราะว่าเป็นสสมาหลายสมัยและเป็นนักกฎหมายด้วยนะครับวันนี้แกเป็นประธานภาคใต้นะครับในการลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับนี่เปิดตัวมาแล้วนะเขตหนึ่งคือคุณเอกพัฒน์ พัฒรัศมีนะเขตหนึ่งนะครับ นะแล้วก็มีว่าที่ร้อยตรีพลกฤษคล้ายวิทยพัฒน์ นะครับเขต2แล้วก็นายวัฒนาเรืองแก้วเขต3นะครับโดยมีตัวแทนสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมแล้วก็ประชาชนจังหวัดพัทลุงจังหวัดใกล้เคียงมารับฟังวิสัยทัศน์ของทั้ง3คนนะครับที่คุณนิพิฏฐ์เขาทำงานอยู่ในพื้นที่ของพรรคสร้างอนาคตไทย นะครับ นะแกบอกแกเป็นสสมานาน นะอยู่ภาคใต้มานาน นะครับ เพราะงั้นเนี่ยนะมั่นใจในพรรคนี้และจะกวาดล้างยาเสพติดนะครับวันนี้พรรคสร้างอนาคตไทยนายสมคิดได้ชุบชีวิตใหม่ขึ้นมาแล้วตนเปลี่ยนเจ้านายใหม่แล้วครับตนเป็นนักรบที่จะไม่แตกทัพถ้าสมคิดอุตมะสนธิรัตน์สะบัดธงไปทางไหนตนจะไปทางนั้นหากตนตายในสนามรบนายสมคิดก็แค่นำศพตนกลับบ้านเท่านั้นเอง นะตนทำงานกับนายสมคิดและนายอุตมะ นะโดยมี3พันธกิจร่วมกัน 1. พรรคสร้างอนาคตไทยตั้งขึ้นโดยยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. ไม่สุดขั้วในทางการเมืองซ้ายขวาแดงเหลืองไม่เอา นะครับ 3. จะแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชน นะครับ นะวันนี้ปากใต้เปลี่ยนไปแล้วในมุมมองของคุณสมคิดท้ารบ พร้อมรบ นะครับ กับพรรคการเมืองเก่าแก่นะครับแต่มองว่าไร้อนาคตหรือเปล่า อย่างประชาธิปัตย์
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580